สวัสดีครับท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟัง ผู้ใคร่ในการศึกษาที่เคารพ วันนี้สำนักผามังกรหลับก็จะขอหยิบยกเอาธรรมะ ในทางพระพุทธศาสนามาอธิบายขยายเนื้อความ พอเป็นแหล่งความรู้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พูดไปตามกำลังสติปัญญาความสามารถแห่งตนเท่านั้น อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ได้ขอท่านผู้รู้ผู้ฟังได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ คือวันนี้จะพูดถึงธรรมอันเลวทรามคือมูลแห่งการทะเลาะวิวาท ธรรมที่เป็นมูลแห่งการทะเลาะวิวาทนั่นเองท่านเรียกว่าธรรมเลวทราม มีอยู่หก คู่ด้วยกัน คู่ที่หนึ่งก็คือความโกรธ ความผูกโกรธไว้ ความโกรธก็คือความไม่ชอบใจ ในขณะที่เราได้ประสบ สิ่ง พบเจอสิ่งใดสิ่งหนึ่งใช่ไหมล่ะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเสียงที่ไม่ไพเราะบ้าง บุคคลที่ไม่ปลื้มใจบ้างก็โกรธไว้ใช่ไหมล่ะความโกรธมันจะเกิดขึ้นเลยเพราะว่าสิ่งที่ไม่น่าชอบใจนั้นน่ะ มันวิ่งเข้ามาทาง จิตวิญญาณวิญญาณก็เสวยอารมณ์ โกรธใช่ไหมล่ะ ไม่ทุกข์ไม่ชอบใจทุกข์ทุกข์แล้วก็โกรธนั่นเอง พอโกรธขึ้นนั้นน่ะมันจะลามขึ้นไปที่ผูกโกรธไว้ เพราะว่าถ้าโกรธขึ้นเฉยๆไม่นานมันก็ดับ เพราะว่าธรรมชาติผัสสะนั่นน่ะอายตนะภายนอกภายในมันไม่คงที่ ผันผวนแปรปรวน อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อผูกโกรธไว้เนี่ยมันจะนานเลยทีเนี้ย ผูกโกรธก็คือความถือไว้นั่นเองมัดไว้ในใจเลยว่างั้นเถอะ ไม่ให้ความโกรธนั้นหนีไปไหนแล้วก็จะต่อไต่ไปเป็นไฟ โทสะ ใช่ไหมล่ะลุกลามไปต่อไต่ เครียดแค้นอาฆาตพยาบาท ต่อไปเรื่อยๆเลย นั่นเอง ท่านจึงเรียกว่าธรรมอันเลวทรามชื่อว่า ความโกรธและความผูกโกรธไว้ ในข้อที่หนึ่งนี้ ข้อที่สองก็คือความลบหลู่ความตีตนเสมอท่าน คือเวลาคนเราเนี่ยเวลาไปเจอผู้ใดใครผู้หนึ่งแล้วเนี่ย มีจิตใจไม่ปกติจิตใจมีบาปหยาบช้าว่าอย่างนั้นเถอะ ไปลบหลู่ท่าน หมายถึงว่าท่านอาจจะคนทำบุญมาอย่างเงี้ย เป็นคนดีมีบุญวาสนาแล้วก็ไปพูดลบหลู่ให้เขาว่าเป็นคนไม่ดีต่ำต้อยลงมา แล้วก็ไปตีตนเสมอท่านคือยกตนเองขึ้นไปเสมอกับเขาทั้งๆที่ตนเองไม่เท่าเขาอย่างเงี้ย เนี่ยเรียกว่าลักษณะ ที่สองก็คือความลบหลู่และความตีเสมอท่าน เป็นธรรมอันเลวทราม จะมีอยู่ในพฤติกรรม ค่อนข้างจะเยอะในสังคมเพราะคนเรามันเล่ห์เหลี่ยมมันเยอะใช่ไหมล่ะ ไปกล่าวบอกว่าผู้นั้นไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งๆที่เขาเนี่ยเลิศประเสริฐกว่าตนเองด้วยซ้ำ แถมยังพูดตนเองจะยกตนขึ้นให้เสมอกับเขานั่น นั่นแหละเป็นธรรมอันเลวทรามในข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามนี่ความริษยาและความตนี ริษยาก็คือความเห็นใครได้ดีไม่ได้ เป็นความรู้สึกไม่ชอบขึ้นมาในใจเลยว่าไงหมั่นไส้ขึ้นมาในใจนั่นเอง สิ่งที่เขาคนอื่นเขามีลาภยศสรรเสริญสุขยศอำนาจอย่างเงี้ย ญาติตระกูลดีอย่างเงี้ยไปเห็นเขา แต่งสวยๆงามๆอะไรก็ช่างที่มันทำให้สุขกายสุขใจแล้วเกิดริษยา หมั่นไส้เขาว่าอย่างนั้นเถอะ และความตนีนั่นน่ะ ตนเองก็เป็นคนตนีทีเนี้ย ตนีในลาภยศสรรเสริญที่ตนเองจะพึงมีพึงได้เช่นกัน ตลอดถึงทรัพย์ วรรณะชาติโคตรตระกูลที่ตนเองมี นะ พวกนี้เป็นธรรมที่ก่อให้เกิดริษยา ถ้าตนเองมีชาติตระกูลดีมีวรรณะงามก็ไม่อยากให้คนอื่น เป็นดั่งตนเองนั่นเอง เนี่ยเรียกว่าธรรมริษยาและความตนีเป็นของคู่กันตนีในวรรณะตนีในทรัพย์ตนีในชาติโคตรตระกูลต่างๆนั่นนะ เรียกว่าเป็นธรรมอเลวทราม ข้อที่สี่นี่ความโอ้อวด ความมีมารยา โอ้อวดนี่มันเป็นลักษณะ สร้างภาพขึ้นมา ให้คนเห็นว่าเป็นผู้ดียิ่งใหญ่ อะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นการแต่งกายเนี่ยก็แต่งกายโอเวอร์ เหมือนกับตนเองนี่เป็นคนรวยอย่างเงี้ยถ้าไม่รวยใช่ไหมล่ะเรียกว่าแต่งตัวโอ้อวดหรือพูดโอ้อวด หรือการกระทำใดๆที่มันเกิน ตนเองนั่นเองเกินความพอเหมาะพอดีแห่งตนนั่นเองเรียกว่าความโอ้อวด พูดของเล็กๆน้อยๆก็พูดเป็นราคาแพงๆอย่างพวกเขาขายของต่างๆเงี้ย โอ้อวดว่าตนของตนเองดีมีราคาของแท้อย่างนั้นอย่างนี้ตีราคายิ่งใหญ่ไพศาลอย่างเงี้ย เเรียกว่าเป็นคนมีมารยา โอ้อวดกับมารยาจึงเป็นธรรมคู่กัน มารยาก็คือสร้างภาพขึ้นมาว่าอย่างนั้นเถอะแล้วทำให้เห็นตามไม่เป็นจริงให้คนมองให้คนได้ยินได้ฟังนั่นน่ะ ไม่เป็นจริงตาม สิ่งนั้นๆนั่นเองเรียกว่ามารยาโอ้อวด เป็นเหตุแห่งการเป็นธรรมเลวทราม ข้อที่ห้าก็คือความปรารถนาลามกและความเห็นผิด ความปรารถนาลามกก็คือพวกกิเลสกามต่างๆใช่ไหมล่ะที่มันเกิดขึ้นในใจอ่ะนึก ไปในทางที่เป็น ลามกสกปรกนั่นเอง สิ่งที่ลามกก็คือความพวก สื่อลามกต่างๆเราคงจะเข้าใจนะครับคำว่าลามกกันนะ ลามกก็เรื่อง เสพกามเรื่องชู้สาวเรื่องกิเลสตัณหา ลักๆใคร่ๆหญิงชายนั่นน่ะผิดประเภทบ้างไม่ผิดประเภทบ้างหรือผิดศีลในข้อที่สามนั่นน่ะ กาเมสุมิจฉาจารนั่นน่ะเรียกว่าปรารถนาลามก เห็นของผู้อื่นเห็นลูกเมียลูกผัวผู้อื่นก็นึกอยากได้ นั่นเอง เรียกว่าเป็นเป็นความปรารถนาลามก เมื่อปรารถนาลามกมันก็คู่กันกับธรรมชื่อว่าเห็นผิดใช่ไหมล่ะเห็นผิดทำนองคองธรรม เพราะสิ่งลามกนั้นน่ะล้วนแต่เป็นของที่ มัวเมาลุ่มหลง ให้สรรพสัตว์ตกติดอยู่ใน กรรมอันเป็นบาปหยาบช้าเป็นประตูแห่งอบายเป็นดินแดนที่จะทางไปสู่อบายภูมินั่นเอง ต่อมาข้อที่หกก็คือความถือรั้นทิฏฐิของตน คือถ้าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเอาแต่ใจว่าอย่างนั้นเถอะ คิด เจ้าของคิดแล้วว่าของเจ้าของถูกอย่างเดียวผู้อื่นเนี่ยถูกน้อยกว่าหรือไม่ถูกเลยนั่นน่ะ เวลาคนเราได้ประสบพบเจอกันคุยกันนั่นน่ะ คนพวกนี้เขาเรียกว่าคนถือทิฏฐิของตน มันจะเป็นคู่กับธรรมชื่อมานะสำคัญตน เพราะสำคัญตนแล้วก็ตนก็ต้องคิดถูกอย่างเดียวอย่างเงี้ยทั้งตนและความคิดนั่นน่ะ มันเป็นความถือไว้ใช่ไหมล่ะถือทั้งความคิดของตนว่าสำคัญ แล้วก็สำคัญว่าตนเนี่ย มานะก็ถือตนว่าดีกว่าเขาเสมอเขาด้อยกว่าเขานั่นน่ะ มันจะต้องถืออย่างใดอย่างหนึ่ง ขณะที่ได้ประสบพบเจอหรือคุยปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นใช่ไหมล่ะ ธรรมหกประการนี้จะเป็นความโกรธผูกโกรธไว้ก็ดีลบหลู่คุณท่านก็ดีตีตนเสมอท่านก็ดี ความริษยาความตนีก็ดี ความโอ้อวดความมีมารยาก็ดีความปรารถนาลามกและความเห็นผิดก็ดี ความเป็นคนถือทิฏฐิถือรั้นในความคิดเห็นของตนตลอดถึงสำคัญตน ในมานะตนนั่นเองก็ดี เป็นมูลเหตุแห่งการทะเลาะวิวาทเลยทีเดียว ถ้าเราได้ปฏิสัมพันธ์กับผู้ใดใครผู้หนึ่ง ถ้ามีธรรมหกประการนี้เกิดขึ้นอยู่เรียกว่าธรรมเลวเนี่ย จะเป็นเหตุก่อเกิดการทะเลาะเบาะ แว้งเลยทีเดียวเป็นการวิวาทขัดแย้งกันแล้วก็ทำร้ายกัน มีเวรภัยต่อกันไปในวันข้างหน้าด้วย นั่นน่ะพอทำร้ายกันแล้วมันจะเป็นผลของกรรมใช่ไหมล่ะมีกรรมมีผลของกรรม เรียกว่าจองเวรกันนั่นเอง ลามไปถึงภพน้อยภพใหญ่ในวันข้างหน้า ส่วนใหญ่ธรรมเหล่านี้ก็จะพากันไปตกนรกหรือว่า อบายภูมิทั้งสี่นั่นเองเรียกว่าไปในภพที่ต่ำ ท่านจึงตรัสว่าเป็นผู้ไม่ เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยอ่ะ ถ้าใครมีธรรมเหล่านี้ เรียกว่าเป็นคนมีธรรมอันเลวทรามถือธรรมอันเลวทราม ชื่อว่าเป็นผู้ไม่เคารพในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเอง แต่มันก็มีอยู่ในโลกธรรมเหล่านี้ ส่วนบัณฑิต ก็ให้พึงระวังอย่าให้มีขึ้นในตนได้ บรรยายโดยสำนัก ผามังกรหลับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆด้วยนะครับ และขอให้ท่านบัณฑิตชาตินักปราชญ์ผู้รู้ผู้ฟังผู้ใคร่ในการศึกษา รวยบุญรวยเงินแบบไม่มีขีดจำกัดสวัสดีครับ